เหล่านี้มักจะเกิดกับเบอร์มือถือตัวเลขของคนที่มีเลขศูนย์อยู่ในเบอร์ ก็จะเสี่ยงโรคที่เรื้อรัง โรคที่หาสาเหตุได้ยาก เช่น มะเร็งหรือเนื้องอก เลข เจ็ดสามสามเจ็ด หนึ่งสามสามหนึ่ง ที่เห็นชัดๆนะครับว่ามีความรุนแรงของอุบัติเหตุ เขาก็ยิ้มยิ้มแล้วพอเราเริ่มเริ่มจะแบบลองของกันไปสักระยะหนึ่งแกก็เลยเผยว่ามาเปลี่ยนเบอร์เพราะว่าผีหลอก ใช่คุณหรือเปล่าที่มีแผลเต็มตัวไปหมด ชีวิตมักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ปัญหาสุขภาพ ป่วยง่าย เสี่ยงโรคร้ายเต็มไปหมด คุณเคยสงสัยไหมทำไมดวงชะตาชอบเล่นตลก ไม่ใช่เพราะเบอร์ของคุณเหรอ ที่มีตัวเลขเหล่านี้อยู่หรือเปล่า ผมอยากให้คุณหยุดฟัง ผมนิติกฤตย์ กิตติศรีวรนันท์ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์พลังแห่งตัวเลขครับ ถ้าบอกว่าโรคร้ายผมจะนึกถึงมะเร็ง เนื้องอก โรคที่หาสาเหตุได้ยาก โรคที่เรื้อรังนะครับ เหล่านี้มักจะเกิดกับเบอร์มือถือตัวเลขของคนที่มีเลขศูนย์อยู่ในเบอร์ ทีนี้เลขศูนย์ไม่ได้แปลว่าศูนย์ในตั้งแต่ ศูนย์แปดหนึ่ง คือต้องดูในพื้นที่เจ็ดตัวท้าย ถ้ามีเลขศูนย์โผล่ขึ้นมาสักตัวหนึ่งเนี่ย ก็จะเสี่ยงโรคที่เรื้อรัง โรคที่หาสาเหตุได้ยาก เช่น มะเร็งหรือเนื้องอกอาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นกันทุกคนนะครับ สิบ คนมีโอกาสเสี่ยงมะเร็งหรือเนื้องอกประมาณ ห้า คน ถ้าโรคอื่นๆอาจจะเป็นลักษณะของเอาศูนย์มาชนกับเลขเจ็ด ศูนย์มาชนกับเลขสอง ความหมายจะแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าศูนย์อยู่กับเจ็ดก็จะปวดกระดูกไขข้อเส้นเอ็นกล้ามเนื้อแบบนี้ แล้วก็เป็นโรคเครียดกว่าปกติคือกดดันตัวเองเก่ง ถ้าศูนย์อยู่กับสองก็เป็นโรคเลือด โรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ถ้าเป็นกรณีผู้หญิงจะเป็นลักษณะของระบบสืบพันธุ์มีปัญหาออกมาในรูปแบบเช่นมีซีสต์มีเนื้องอกหรือประจำเดือนมามากกว่าปกติ และมีข้อพิสูจน์ด้วยนะครับว่าหลังจากที่มีการ before and after คือเปลี่ยนเอาเลขที่เสียออกไปอยู่ในกลุ่มเลขที่แดงแล้วมากลายเป็นเขียวเป็นเป็นเลขที่ดีเนี่ยกลับกลายเป็นว่าสุขภาพบรรเทาขึ้น เราไม่สามารถจะบอกได้ว่านี่คือยา แต่เป็นปัจจัยหนึ่งก็คือคลื่นและพลังงานที่ไปแทรกซ้อนในร่างกายทำให้มีความผิดปกติมีอาการเจ็บต่างๆได้สาเหตุหนึ่ง เคสตัวอย่างก็มีหลากหลายนะครับ ถ้าเอาอย่างมะเร็งที่รู้สึกว่ามันมีความน่าน่าเอามาพิจารณาก็คือว่าเวลาผมเปิดสอนก็จะมีลูกศิษย์มาเรียนอยู่จำนวนเป็นเป็นร้อยเป็นพันคนหรือบางรุ่นก็หลักสิบ ผมก็สอนมาหลายกลุ่มหลายรุ่น จะมี อยู่ส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่าอ่ะถ้าเลขศูนย์เขาเจอแล้วว่าอยู่ในญาติคือพี่ชาย พี่ชายตอนนี้กำลังกระบวนการเริ่มต้นรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งเขาก็รีบไปเปลี่ยนเบอร์มือถือให้พี่ชาย เพราะว่าพี่ชายของเขามีเลขศูนย์อยู่ในเบอร์ พอมีการเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บเขารู้สึกว่าพัฒนาการในการรักษาหรือการเยียวยามันดีขึ้นเร็ว เร็วแบบเหลือเชื่อ รู้สึกว่าน่าจะเป็นผลจากการเปลี่ยนเบอร์ ซึ่งมีหลายเคสหลายกรณีที่ไม่เคยเป็นโรคนี้ ไม่เคยเจ็บป่วยแล้วพอใช้แล้วเป็น หรือใช้อยู่เป็นเลขไม่ดี แล้วมีการเอาเลขออกกลายเป็นว่าอาการดีขึ้น อันนี้คือสิ่งที่น่าเอาไปคิดนะครับ น่าไปพิสูจน์ต่อ ตรงข้ามกับโรคร้ายเนาะเลขสุขภาพดีก็ง่ายมากนะครับเบอร์มือถือเนี่ยไม่มีเลขเสียมีแต่เลขที่อยู่ในกลุ่มสีเขียวตามตารางแต่มันไม่สามารถจะพูดแบบรวมขนาดนั้นได้ว่ามีเลขดีแล้วไม่ป่วยใช้คำพูดง่ายๆแล้วกันว่ามีเลขดีเนี่ยโอกาสเจ็บป่วยมันน้อยกว่าถ้าเป็นเลขเสียโอกาสที่จะโรครุมเร้าหรือเป็นรุนแรงมันมากกว่าซึ่งเราไม่สามารถจะตัดสินใจหรือสรุปได้จากการที่เราไม่เผชิญเพราะคนที่เคยเจ็บอยู่เช่นเป็นไมเกรนเนาะถ้าเป็นเลขหนึ่งกับเลขศูนย์หรือเลขศูนย์กับเลขสามที่ผมเจอถ้าเป็นไมเกรนปวดกระบอกตาปวดหัวข้างหนึ่งอะไรก็ตามเนี่ยเขามีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ สามหรือสามศูนย์พอมีการเอาเลขเหล่านี้ออกเจ้าตัวบอกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นเพราะเขาเป็นมาสามสิบปีเพียงเปลี่ยนเบอร์เขาก็มารายงานตามจริงว่าเขาดีขึ้นเขาก็บอกว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมได้บอกไว้แล้วเขาทำแล้วเปลี่ยนเลขแล้วดีขึ้น ก็ตัวเลขกลุ่มสีแดงเนาะมันจะมีความรุนแรงมากน้อยถ้าบอกว่าเสี่ยงอุบัติเหตุแล้วชัดเจนเกิดรอยแผลรอยแยกชนแตกหักก็จะเป็นเลขเจ็ด สาม สาม เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หนึ่งที่เห็นชัดๆนะครับว่ามีความรุนแรงของอุบัติเหตุถ้าตัวเลขอื่นๆที่แย่ๆก็มีห้า เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สี่ สาม สาม สี่พลังเหล่านี้เป็นพลังอยู่ในกลุ่มตัวเลขที่อันตรายนะอยู่ในเบอร์มือถือก็เสี่ยงมีแผลการทะเลาะการผ่าตัดแต่ถ้าเกิดไปอยู่ในทะเบียนรถก็จะมีเกิดการชนดึงดูดอุบัติเหตุได้ง่ายสรุปง่ายๆคือพลังตัวเลขไม่ดีดึงดูดสิ่งที่ไม่ดี อุบัติเหตุจากรถก็เช็คทั้งเบอร์มือถือแล้วก็เลขรถได้เลยเพราะว่าถ้าเบอร์มือถือเนี่ยเป็นคนตัดสินใจวู่วามไปได้เลขรถที่เป็นเลขดีก็อาจจะลดความเสี่ยงเบอร์มือถือดีแต่เลขรถแย่แต่ถ้าเลขรถเสียเบอร์มือถือแย่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายแต่เราจะใช้สรุปถึงขั้นว่ามีเลขไม่ดีแล้วมีอุบัติเหตุใช้คำนั้นคงไม่ได้แค่โอกาสของการเกิดเนี่ยมันมากหรือน้อยกว่าซึ่งถ้าเราเป็นคนที่ต้องการเสริมชีวิตตัวเองเนาะแล้วมองโลกตามความเป็นจริงเราก็เอาแต่สิ่งดีๆมาอยู่รอบตัวตอนนี้เรารู้แล้วว่าเลขก็เป็นสิ่งแวดล้อมหนึ่งที่เราปรับเปลี่ยนได้ว่าเอาเอาสิ่งแวดล้อมที่ดีเอาพลังที่ดีเข้ามาที่ตัวของเราเองชีวิตเราย่อมดีขึ้น เลขเสี่ยงอุบัติเหตุได้ง่ายก็เจ็ดสามหรือสามเจ็ดนะครับเจ็ดหกหกเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดห้า หนึ่งสามสามหนึ่งถ้าอยู่ในเบอร์มือถือคือผ่าตัดมีเรื่องทะเลาะถ้าอยู่ในรถก็คือขับด้วยอารมณ์ร้อนเบรกไม่ทันชนกระแทกอะไรเงี้ย เลขไหนดีไม่ดีก็เริ่มต้นจากเก็บข้อมูลในเบอร์มือถือนี่แหละเพราะเบอร์มือถือผมผมทายทักวิเคราะห์ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเออเขามีภาวะวิกฤตชีวิตในลักษณะนี้แต่เบอร์มือถือจะยากหน่อยเพราะว่ามันมันเป็นเลขที่ซ้อนกันถึงคือการดูเบอร์เนี่ยถ้าดูเป็นเลขเป็นตัวตัวมันก็ดูได้แต่ความแม่นยำมันจะมัดขึ้นมากขึ้นต้องดูตัวเลขตัวเดียวแล้วก็ตัวเลขคู่แล้วก็จับเรื่องราวทั้งหมดมาร้อยเรียงมาดูน้ำหนักว่าหนักไปทางไหน ซึ่งนั่นคือตัวต้นเริ่มเลยทำให้รู้ว่าถ้าในเบอร์มือถือที่ไม่ดีพออยู่ในทะเบียนรถมันก็แปลความสลับไปนิดนึงแต่คือไม่ดีก็คือไม่ดีในเลขรถต่อให้มาเป็นเลขบ้านก็มีปัญหาอีกแต่หลายๆอย่างก็แนะนำว่าถ้ารู้ลึกรู้จริงเนาะปรับให้หนักเป็นเบาได้แต่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนความจริงทั้งหมดนะครับแค่หนักเป็นเบาผมแนะนำได้ คือปัญหาอย่างนี้ครับไอ้คนที่ถึงตรงนั้นแล้วต้องมาเปลี่ยนเนี่ยคือเขาถูกทายว่าจะเป็นมะเร็งแล้วเจ้าตัวก็บอกว่าไม่เป็นหรอกไม่สนใจไม่เชื่อแล้ววันหนึ่งเขาเป็นมะเร็งคือความทุกข์มันบีบคั้นเนาะอะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นไม่ว่าจะหมอยาเงินรักษาเท่าไหร่มันก็เป็นเหตุผลทำให้อยากชีวิตดีขึ้นเนาะเขาก็มาเปลี่ยนมาแบบสภาพแบบไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่ขอให้กูดีขึ้นซึ่งมันต้องโดนโดนการทายไว้ก่อนแล้วสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นจริงบางทีเราคิดในแง่บวกครับการที่อยู่ดีมีคนมาเตือนหรือมีสิ่งที่บรรเวรจบมาเจอกันทั้งที่ไม่ได้อยากให้เขาทายเบอร์แต่เหมือนกันว่ารู้เครื่องข้อมูลนี้นั่นคือบุญกุศลที่คุณมีแล้วมันมีการเตือนให้คุณได้แก้ในขณะที่บางคนไม่มีโอกาสได้รู้เช่นคุณพ่อผมผมจะเล่าว่าผมเริ่มต้นรู้ว่าเลขศูนย์เป็นมะเร็งอ่ะรู้จากพ่อเพราะพ่อผมเป็นเป็นมะเร็งที่ลิ้นเสียชีวิตแล้วเขาเก็บอาการคือไม่แสดงออกอะไรเลยเบอร์คุณพ่อเนี่ยจะเป็นห้าห้าสี่สี่สามห้าศูนย์เบอร์คุณพ่อเป็นแบบนี้เราเจอข้อมูลในหนังสือมีบอกอยู่นิดนึงมันผมก็ไม่เกิดความมั่นใจหรอกว่ามันไม่ได้ชัดมันไม่ได้เจอกับตัวพอเรารู้ว่าคุณพ่อเป็นมะเร็งเนี่ยมันก็คือเขาเป็นไปไกลแล้วมันอยู่ที่ลิ้นแล้วเขาก็ซ่อนว่าเนื้อเนื้อที่ลิ้นเขาแหว่งเขาก็อายเขาก็เจ็บแล้วก็ไม่พูดแล้วธรรมชาติเบอร์มือถือคุณพ่อเนี่ยลงท้ายห้าศูนย์แปลว่าเป็นคนเก็บความรู้สึกไม่แสดงออกอะไรง่ายๆผมเปลี่ยนเบอร์ให้พ่อประมาณน่าจะอาทิตย์เดียวมั้งพ่อถึงเปิดเผยความจริงว่าเออเขามีปัญหาผิดปกติที่ลิ้นแล้วหมอก็วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งฉะนั้นอันนี้ครับคือผมเริ่มต้นรู้เรื่องนี้จากคุณพ่อถ้าผมรู้ก่อนเหมือนกับที่มีคนไปทายคนคนนั้นว่าดื้อไม่เปลี่ยนเบอร์ผมก็เปลี่ยนให้คุณพ่อคุณพ่อก็ไม่ต้องถึงขั้นหนักขนาดนั้นการที่มีใครมาเตือนแล้วมันจริงเนี่ยก็ฟังหูไว้หูแต่เป็นโอกาสนะครับที่เราจะได้ปรับเปลี่ยนตัวเองล่วงหน้า เคสหนักที่สุดผมว่ามันหนักทุกเคสไอ้ที่แปลกเนี่ยคนนี้มาเปลี่ยนเบอร์ประมาณย้อนไปเกือบสิบปีแล้วมั้งเขามาเนี่ยสภาพของเขาคือคนที่ผมดูก็รู้ไม่มีความเชื่อคือแว็บแรกที่เจอนะครับดูลักษณะแล้วเอ๊ะมันมันศิลปินอะแล้วดูไม่น่าจะหลงทางมามาพร้อมกับแฟนคนรักแล้วผมก็เลยถามตรงๆบอกว่ามาเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณไม่น่าจะเชื่อเพราะเลขคุณเชื่อคนยากด้วยผมดูจากเลขผมรู้เขาก็ยิ้มยิ้มแล้วพอเราเริ่มเริ่มจะแบบลองของกันไปสักระยะหนึ่งแกก็เลยเผยว่ามาเปลี่ยนเบอร์เพราะว่าผีหลอกผมบอกว่าผีหลอกยังไงต้องมาเปลี่ยนเบอร์เขาบอกหลอกจนเขาจะหมดตัวคุณว่าแปลกไหมผีหลอกแล้วเขาหมดตัวคือมันเป็นอย่างนี้ครับเขาไปเช่าสถานที่ที่หนึ่งทำสตูแล้วมันไม่สามารถจะทำงานสำเร็จเพราะว่าช่างก่อสร้างเข้ามาหนึ่งรุ่นก็หนีออกไปคือทำงานไม่เสร็จเขาก็เสียเงินไปเยอะแล้วช่างก่อสร้างรับเหมาเข้ามาอีกก็เสียตังค์อีกเพราะงานไม่เสร็จคือมันจะมีเรื่องราวว่ามีวิญญาณมีวิญญาณที่แรงอยู่ตรงนี้แล้วก่อกวนหรือทำให้เกิดความกลัวหรือทำให้เกิดอุบัติเหตุจน ผู้รับเหมาก็หนีอ่ะเขาอ่ะจ่ายค่าเช่าแล้วแล้วสถานที่ไม่ได้สร้างเขาหาเงินก็ไม่ได้อีกทั้งสร้างไม่เสร็จฉะนั้นมันก็เลยทำให้เขาสรุปง่ายๆว่าเขามาเปลี่ยนเบอร์เพราะว่าโดนผีหลอกแล้วก็มาเสียตังค์กับเรื่องผีหลอกผมก็บอกโอเคงั้นก็เปลี่ยนเบอร์ด้วยเหตุผลแบบนี้ก็ได้เพราะตอนแรกผมกะว่าอาจจะปฏิเสธไม่เปลี่ยนให้สุดท้ายหลังจากเปลี่ยนผมก็แนะนำว่าทำบุญบ้านนะเพราะว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ทำบุญบ้านแล้วตกลงกับวิญญาณด้วยบอกว่าเราต้องการทำมาหากินเราเป็นใครอะไรยังไงแล้วเราจะทำสิ่งดีๆทุกวันนี้ก็เจริญรุ่งเรืองนะครับที่ผมเห็นคือดีขึ้นตั้งเยอะ มีมีทุกอย่างครับผมเชื่อว่านกบินปลาว่ายในน้ำมีอิทธิพลต่อโลกนี้ทั้งหมดแต่เราจะรู้ไหมว่าเขาส่งผลมันรู้ได้ยากอย่างเช่นถ้าเรารู้ว่าคณิตศาสตร์บวกลบคูณหารทำงานยังไงเพราะเราเรียนมาเรารู้ว่าคณิตศาสตร์มีจริงแล้วคณิตศาสตร์ส่งผลดีต่อวิทยาศาสตร์ความรู้แต่เราจะไม่รู้เลยเพราะว่าว่าตัวเลขในทางโหราศาสตร์ซึ่งมากลายเป็นพัฒนาเป็นศาสตร์พลังตัวเลขเนี่ยมีอยู่จริงเพราะว่าเราไม่มีฐานความรู้เรื่องนี้ฉะนั้นก็ต้องเปิดเปิดโอกาสรับรู้นะครับว่าอ่ะตัวเลขไม่ได้เป็นเพียงแค่คำนวณแต่สามารถเป็นสัญลักษณ์ของพลังงานสัญลักษณ์ของพลังงานก็คือเรารู้ว่ามังกรสิงห์ใช้แก้ฮวงจุ้ยได้รูปม้าแปดตัวรูปปลาแปดตัวใช้ติดแก้ผนังฮวงจุ้ยได้รูปป่าไม้ภูเขาแล้วเราก็ยอมรับเพราะว่ามีการทดลองทดสอบมาเป็นยาวนานเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องใหม่ว่าตัวเลขก็เป็นแบบนั้นเหมือนกับม้าเหมือนกับช้างตัวเลขเป็นสัญลักษณ์ที่มีพลังเหมือนกันแต่การใช้พลังตัวเลขจะไม่ใช่วิถีที่เราเรียนรู้ในคณิตศาสตร์อยู่นอกเหนือองค์ความรู้ของคณิตศาสตร์ฉะนั้นนี่คือเรื่องใหม่ที่ถูกค้นพบเปิดเผยถ้าผมบอกว่าตัวเลขมีพลังก็ต้องไปลองพิสูจน์สมมุติว่าคนที่ฟังอยู่นี้เชื่อละลองละนะครับก็เดินตามกันต่อคำตอบคือเลขมีพลังครับ เพราะว่าอิทธิพลส่งผลชัดเจนลองคิดตามนะครับเอามือคว้าหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดแตะแตะแตะมีไฟฟ้าไหมทุกเครื่องมีไฟฟ้านะครับแล้วระบบไฟฟ้าตอนนี้พัฒนาจากเมื่อก่อนอีกเยอะเลยแต่ไฟฟ้าที่ทำงานในมือถือมันไม่ใช่แค่ไฟฟ้ามันมีคลื่นความถี่เป็นเวฟออกมาเพื่อใช้ในการส่งสัญญาณรับสัญญาณฉะนั้นเมื่อมันมีพลังงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานคลื่นต่างๆเหล่านี้ส่งผลต่อร่างกายมนุษย์แล้วถ้าเราคิดอีกนิดหนึ่งลองหยิบมือถือขึ้นมาแล้ววางแนบที่แก้มที่หูเราโทรศัพท์อยู่ใกล้สมองไหมเมื่อมันยิ่งประชิดติดกับสมองแล้วใกล้ชิดเนี่ยอิทธิพลของคลื่นไฟฟ้าคลื่นเสียงย่อมมีอิทธิพลแต่เมื่อก่อนเรายังไม่ได้รู้ไม่มีการเก็บข้อมูลด้านนี้มาพิสูจน์มาชี้ว่าเฮ้ยคลื่นความถี่ที่แตกต่างกันละเอียดกว่านั้นเบอร์มือถือที่แตกต่างกันส่งผลต่ออารมณ์และพฤติกรรมของผู้ใช้ เหตุที่เรามีเบอร์มือถือทั้งหมดสิบหลักนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง x x x ไล่ไปทั้งหมดสิบหลักต้องดูจงเจ็ดตัวเพราะว่ามีการเก็บข้อมูลสถิติที่ผมทำเองเนี่ยผมทายเบอร์คนอ่ะสามตัวหน้าทายไปซ้ำๆผมว่ามันคลาดเคลื่อนและอย่างหนึ่งศูนย์ แปด หนึ่งเนี่ยเป็นอิทธิพล ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า ก็ดีเป็นอิทธิพลภาพรวมเช่นในเบอร์ศูนย์ แปด เก้าเนี่ยมีคนที่ใช้เลขเหมือนกันอาจจะประมาณสัก เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้า พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน คือเกือบ สิบ ล้านต่อหนึ่งหมวด แสดงว่าคนที่อยู่ในหมวดเดียวกันก็ต้องชีวิตเหมือนกัน มันก็ไม่ใช่ มันไม่เป็นเหตุเป็นผล แต่สิ่งสำคัญคือเมื่อเราดูอิทธิพลตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตรง เจ็ด ตัวท้ายนี้ ชีวิตสอดคล้องตามนี้ สมมุติว่าขึ้นต้นเบอร์ด้วยเลข สาม สี่ แล้วก็ด้านหลังตัวอะไรไม่รู้ ปรากฏว่าตรง เจ็ด ตัวตรงขึ้นต้น สาม สี่ จะเป็นคนที่พูดตรงปากจัดกล้าได้กล้าเสีย แล้วมันเริ่มนับตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แต่ตรง ศูนย์ แปด หนึ่ง เนี่ยไม่ได้มีอิทธิพล หรืออิทธิพลไม่ชัดเจนเลย อะไรที่ไม่ชัดเจนไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางคณิตศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ก็ถือว่าถือว่าเชื่อถือไม่ได้นะครับ ผมก็ใช้หลักเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ด้วย ถ้ายังดูคลิปแล้วยังไม่จุใจอยากรู้อะไรที่มันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าความรู้จากทางโซเชียลเนี่ยมันไม่สามารถจะร้อยเรียงหรือใส่ได้เต็มที่ ผมคิดว่าหนังสือเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดี ตัวช่วยที่ดีนะครับ คนที่อยากจะใฝ่รู้ใฝ่เรียนรู้ลึกขึ้น เพราะผมเองก็ค้นคว้าพัฒนาแล้วก็เอาสิ่งที่เป็นองค์ความรู้เนี่ยลงไว้ในหนังสือเล่มนี้ อันนี้ก็พิมพ์ไปครั้งที่สี่แล้ว หนังสือก็จะว่าด้วยเรื่องของเบอร์มือถือเป็นหลัก ทะเบียนรถ เลข เอ ที เอ็ม แล้วก็มีเรื่องของ สามสิ่งพลิกชีวิตอยู่ในท้ายเล่มด้วยนะครับ เรียกว่าถ้าสนใจก็แนะนำหนังสือเล่มนี้ และพิเศษก็คือจะมีสิ่งนี้อยู่ด้านหลังปั๊บ ผมจะเขาเรียกว่าพัฒนาเรื่องการพิมพ์ทุกๆครั้งนะครับ อย่างพิมพ์ที่สี่เนี่ยจะมีสิ่งนี้อยู่ก็คือเขาเรียกว่าโปสเตอร์นะครับ โปสเตอร์ยันตัวเลข ซึ่งเป็นสีทองเนี่ยโดยตั้งใจ และในนี้ก็จะซ้อนพลังงานอะไรบางอย่างนะครับ สี่ สอง แปด เก้า หก สาม สาม ห้า ก็ดึงดูดสิ่งดีโชคลาภการเงินความสำเร็จ แล้วพิเศษเข้าไปอีกคือผมทำพิธีผ่านพิธีเสาห้า ผมมีความเชื่อความเข้าใจเรื่องของการบวงสรวง แล้วนำเอาพลังนั้นมาใช้เสริมในเรื่องของตัวเลข แล้วก็เรื่องการสวดมนต์ด้วย นะครับ อันนี้คือหนังสือที่พิมพ์แล้ว ครั้งที่สี่นะครับ ชื่อว่า Decoder Plus ถอดรหัสพลังตัวเลขสร้างแรงดึงดูดความสำเร็จ เขียนโดยผม นิติกฤตย์ กิตติศรีวรนันท์ครับ ถ้าชอบเนื้อหานะครับ แล้วก็ความรู้ดีๆที่ผมถ่ายทอด ผมแนะนำให้กดติดตามทุกช่องทางนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วนำสิ่งที่ผมได้เล่าได้แนะนำอธิบายเนี่ยไปใช้ในชีวิต เมื่อเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวเราเอง เราก็ไปบอกต่อกับเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย ว่าพลังแห่งตัวเลขมีจริง สวดมนต์พลิกชีวิตมีจริง สิ่งต่างๆที่ผมทำนั้นเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ แบ่งปันให้เพื่อนมนุษย์ ผมเชื่อว่าโลกนี้ โลกของเราจะน่าอยู่ดียิ่งขึ้นครับ